นะวันนี้นักเรียนก็อยู่กับคุณครูภูมินะครับคุณครูภูมินะซึ่งวันนี้ครูจะมาทำการสาธิตนะครับและปฏิบัติให้พวกเราดูนะครับว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ย เบื้องต้นมันมีอะไรบ้างนะครับอธิบายก่อนนะครับการเคลื่อนไหวเนี่ยมีอยู่สามแบบหลักๆเลยนะครับแบบหลักๆเลยนะอย่างแรกคือการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ นะครับอย่างที่สองการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ นะครับการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ต่อไปอย่างที่สามการเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์หรือสิ่งของนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างแรกนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับ การเคลื่อนไหวอยู่กับที่เช่นอะไรบ้างนะครับอ่ะ ตอนนี้ครูยืนตรงอยู่นะครับอ่ะยืนตรงอยู่แบบนี้ ครูกางแขนออกแบบนี้ ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ไหม อ่ะเป็นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับอ่ะหุบเข้าหุบออกหุบเข้าหุบออกเห็นไหม หุบเข้าหุบออกแบบนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ การกำมือแล้วก็แบมือแบบนี้ก็เช่นกันนะครับการกำมือแล้วก็แบมือแบบนี้ก็เช่นกันนะครับ อ่ะสมมติครูแยกขาออกแบบนี้ อ่ะครูเอียงตัว อ่ะ เอียงซ้ายเอียงขวาอ่ะดูอ่ะแขนไปด้วยจะได้เห็นชัดๆอ่ะสมมุตินะ เห็นไหม นี่เป็นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่เดียวเพราะว่าเรายืนอยู่กับพื้นที่นะครับ ในรัศมีในจุดที่เรายืนตรงนี้นะครับไม่ได้ขยับไปไหนนะครับไม่ได้เคลื่อนที่ไปจุดไหนเลยนะครับเนี่ยการบิดตัว เห็นไหมการบิดตัว ต่อไปการหมุนอ่ะดูการหมุนนะครับการหมุน อ่ะ อ่ะดูใหม่หมุนหมุนหมุนอ่ะยกมือขึ้นมาด้วยหมุนซ้ายหมุนขวา แล้วก็กลับหลังหมุนซ้ายหมุนขวาแบบนี้นะครับผม นี่เลยเป็นพื้นฐานของการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ซึ่งพวกเราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับอ่ะ ไปเรื่องต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผมต่อไปเป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับผมอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับสองอย่างที่สองนะครับคือการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่มีอะไรบ้างง่ายๆเลยเราทำมันทุกวันนะครับ ดู การเดิน เห็นไหมการเดินนะครับแต่มีใครเดินแบบนี้ไหมไม่มีนะครับผมเวลาเดินต้องทำให้ทุกอย่างสัมพันธ์กันนะครับผมทำให้มันคล้องกันสัมพันธ์กันแล้วเราเดินเนี่ย เห็นไหมมือเราก็จะแกว่ง แบบนี้นะครับผมสมมุติขาขวานำเท้าซ้ายไปข้างหน้า มือซ้ายเราก็ต้องยกขึ้นมาสลับกันอ่าดูเห็นไหมแบบนี้ แบบนี้นะครับผมไม่มีใครเดินแบบนี้ เหมือนหุ่นยนต์ไม่ใช่นะครับผมการเดินที่ถูกต้องนะครับ ดู เดินแกว่งแขนธรรมดา สบายๆนะครับผมอันเดินแกว่งแขนธรรมดา อ่าเห็นไหมเห็นไหมอ่าต่อไป ต่อไปนะครับ การเดินนะครับเป็นพื้นฐานของการเคลื่อนไหวเลยต่อมาการที่เราจะเพิ่มความเร็วเนี่ย การที่เราจะเพิ่มความเร็วนะครับผมอาจจะเป็นการเคลื่อนที่ที่ใช้แรงของกล้ามเนื้อมากขึ้นเช่นการกระโดด อ่า แบบนี้ เห็นไหมครับ นี่คือการกระโดดอยู่กับที่แต่ถ้าครูจะกระโดดแบบไปข้างหน้าล่ะ นะครับผมเราก็ต้องย่อตัว นะครับผมย่อตัวแกว่งแขนนะครับผมกระโดดไป นะครับเนี่ย ตัวครูเคลื่อนมายังอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับในอีกพื้นที่หนึ่งแล้วนี่คือการเคลื่อนไหวอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมนี่คือการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่คือการกระโดดอ่ะดูใหม่ หนึ่งสองสามปั้งแกว่งแขนปุ๊บ แกว่งแขนเพื่ออะไร นะครับแกว่งแขนเพื่อนะครับให้ร่างกายมีการรักษาสมดุลนะครับผมให้มี balance นั่นเองนะครับ balance ของร่างกายนะครับ balance แปลว่าสมดุลนะครับผมอันนี้ฝากไว้ให้พวกเรานะครับผม จำกันไว้นะครับแทรกซึมภาษาอังกฤษเข้าไปนะครับโอเคต่อมา ต่อมาเป็นการวิ่งนะครับผมวิ่งอ่าเดี๋ยวครูจะขยายนิดนึงเล็กน้อย การวิ่งนะครับผมเป็นการเดินนะครับผมเป็นการเดินที่เพิ่มความเร็วมากขึ้น สองถึงสาม เท่าของปกตินะครับผมของการเดินปกติเราเดินปกติแบบนี้ใช่ไหม อ่านะครับผมนี่ step แรกต่อมาเนี่ยสมมุติว่าครูนะครับผมจะวิ่งให้มันเร็วขึ้นจะเดินให้มันเร็วขึ้นเนี่ยอ่าครูเพิ่มความเร็วของร่างกายแล้วก้าวยาวขึ้น อ่าแบบนี้ แล้วลองเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหม การวิ่งเนี่ยนะครับใช้สำหรับในการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬานะครับผมทุกคนจะต้องวิ่งนะครับผมให้เกิดความสัมพันธ์ของแขนและขานะครับผมอ่ะครูจะวิ่งนะครับเริ่มความเร็วขึ้น อ่าดู แบบนี้นะครับผมนี่คือการวิ่งที่ถูกต้อง นะครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับผมต่อไป จะเป็นเรื่องของ การเคลื่อนไหวนะครับผมประกอบอุปกรณ์นะครับอย่างที่สามแล้วนะครับผม จำกันไว้ดีนะมีทั้งหมดสามอย่างนะอย่างแรกอะไร อย่างแรกนะครับผมการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับผมการยืนการบิดตัวแบบนี้ ต่อมาอย่างที่สองนะครับผมการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ซึ่งครูทำให้ดูนะครับเมื่อสักครู่นี้นะต่อไปอย่างที่สามนะครับการเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์นะจะมีอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลยนะครับ ตามแล้วนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวแบบประกอบอุปกรณ์นะครับดูที่มือของครูนะครับอันนี้คือไม้นะครับหรือท่อ พี วี ซี สีฟ้า ซึ่งเอาไว้ต่อท่อนะครับให้น้ำไหล นะหรือต่อสายไฟก็ได้อันนี้นอกเรื่องไปหน่อยนะอ่ะฟังนะครับผมต่อไปการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับผมประกอบอุปกรณ์ นะ อย่างเช่นเนี่ยนี่คืออุปกรณ์ ตอนนี้ครูไม่มีอะไรเลยนะ ในเมื่อ ถ้าเกิดว่าครูจับขึ้นมาปุ๊บ เนี่ยตอนนี้ครูมีอุปกรณ์แล้วนะครูจะเอาไปโยนทิ้ง ก็ได้ ในเมื่อเราโยนออกไปเนี่ยนี่คือการประกอบอุปกรณ์นะครับผมและขว้างวัตถุนะครับผม ต่อมาเราจะใช้เนี้ยนะครับผมในการที่เราถือแล้วเราเดินไปด้วยก็ได้ เห็นไหมเดิน ถือไปด้วยนะครับผมแบบนี้ หรือครูจะโยนทิ้งแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับผมเป็นการเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะ อ่ะต่อมาอาจจะเป็นอะไรดีที่ให้พวกเรา เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับผมไม้อย่างนี้นะครับผมเราจะถือแล้วเราวิ่งหรือเดินนะครับผมอาจจะวิ่งถือไม้ วิ่งกลับมานะครับผมเป็นการอุปกรณ์ประกอบอุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะครับต่อมาเป็นลูกฟุตบอลแล้วกันนะครับผมอ่า อ่านี่คือลูกฟุตบอลนะครับผมลูกฟุตบอลสีชมพู นะพอดีมือเลยนะครับ ตอนนี้ครูถูลูกฟุตบอลอยู่ ครูโยนสลับ แบบนี้นะครับผม แล้วครูก็ขยับตัวไปด้วย นี่ก็เป็นการเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์หรือจะถือแล้วเดินก็ได้นี่ก็ประกอบอุปกรณ์เช่นกันนะครับจะโยนขึ้น รับ แบบนี้ก็ได้นี่เป็นการผลักนะครับผมเป็นการผลักหรือดันนะครับวัตถุนะให้ออกจากตัวเรานะครับผมในวิถีนะครับแนวตั้งแบบนี้แรงโน้มถ่วงก็จะทำให้ตกลงมาหาเราเหมือนเดิมแต่ถ้าครูผลักนะครับไปด้านหน้า ไม่เห็นมีวัตถุกลับมาหาครูเลยเพราะอะไรนะครับผมเพราะว่าแรงที่ส่งมัน ต้านไปด้านนั้นนะครับผมมันไม่มีแรงโน้มถ่วง ที่จะสามารถทำให้วัตถุตกมาหาเราได้นะครับอ่าจำไว้อ่าต่อไป กลับมาที่ ไม้เช่นเคยนะครับผมเดี๋ยว ดูข้างหลังนะครับ ครูนะครับจะยืนตรงจุดนี้ นะครับเป็นจุดออกตัวนะสมมุติเราเคลื่อนที่ เฮ้ยตรงนู้นมี อะไรดีอ่ะมีไม้ อ่ะสมมุตินั่นเป็น ตังค์สักยี่สิบบาทก็ได้ เฮ้ยใครจะเห็นไหมเนี่ย แบบนี้ ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าสมมุติว่าเราจะวิ่งไปเก็บวัตถุเนี่ยนะเราเคลื่อนที่มาปั้ง หยิบ ปุ๊บเราวิ่งกลับ นี่เป็นการเคลื่อนที่แบบประกอบอุปกรณ์ ไปนะวิ่งตัวเปล่าไปก่อนเป็นแบบเคลื่อนที่ จับอุปกรณ์และเคลื่อนที่กลับมายังจุดที่เราออกตัวนะครับหรือจุดที่เราได้ออกตัวไปตั้งแต่แรกนะครับผมอ่ะถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยนะครับในเนื้อหา นะครับสามารถให้ผู้ปกครองมารับใบงานนะครับผมและนำกลับไปทบทวนนะครับแล้วก็ทำส่งครูเป็นคะแนนเก็บด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ นะในเนื้อหาทั้งหมดสามอย่างขอสรุปนะครับ อ่าทวนซิมีอะไรบ้างหนึ่ง การเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับการเคลื่อนไหวอยู่กับที่มีอะไรบ้างนะครับการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ก็เช่นนะการบิดตัว การหมุนตัว กำมือแบมือนะครับ หมุนแขน นะครับแกว่งแขน แบบนี้นะครับผม บิด หมุนแขนแกว่งแขนอ่ะต่อไปอย่างที่สองการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไม่ใช่การเดินนะครับหรือการวิ่งนะครับแบบที่ครูได้ ทำให้พวกเราดูไปปฏิบัติให้เราดูไปนะครับ การกระโดดอย่างนี้นะครับต่อไปอย่างที่สามนะครับก็คือทักษะที่ครูได้นำไปปฏิบัติให้พวกเราดูนะครับการเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์หรือวิ่งเพื่อไปหยิบอุปกรณ์แบบนี้ก็เช่นกันนะครับผมทั้งหมดมีสามอย่างนะครับจำไว้ดีๆเพราะว่าเราต้องทำใบงานนะครับส่งครูโอเคสำหรับวันนี้ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้โอเคนะครับสวัสดีครับ